แบบนี้ทั้งนั้นเนี่ย
โอ้มีเนื้อ
โอ้โหโอ้โหนี่
เยอะอยู่เยอะอยู่ โอ้โหดูมันมากเลยเนี่ยโอ
ขอ้ นี่โอ้โหโอ้ย
เต็มถ้วยเต็มถ้วย
โอ้ยโอ้ยเอาเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันที่บ้านชมทุ่งอีกแล้วนะครับผมนี่วันนี้ผมได้นี่มาของเด็ดครับผมอะไรเป็นชิ้นๆไปเดี๋ยวเราไปหาพ่อกันไปเปิดดูกันเป็นอะไรรอติดตามครับโอ้ยควันพวยพุ่งพ่อทำอะไรอยู่พ่อ มาแล้วโอ้ยทำไมก่อไฟตรงเนี้ย
มันเด็ด
เหรอโอ้ยควันพวยพุ่งแล้วพ่อทำอะไรอยู่เนี่ย
ดินยุ่งแล้วกะเยี่ยมไปน้ำดินน้ำลืมเฮียหนึ่ง
อ๋อหน้าหนาวไง
หนาว
โอ้เรายังไม่ได้ไปหาปลาเลยโอ้พ่อเตรียมขายแล้วครับ
เดี๋ยว
นี่
นะ
ดู
โอ้หางหมู หนึ่งตัวมีหนึ่งหางกี่ตัวน้ำเดือนี่
หนึ่งตัวหนึ่งหางอันนี้ประมาณสัก10 ตัว
โอ้โหชาบุญหู
หางหมูล้วนครับหางหมูล้วน
โอ้ โอ้ หางใหญ่ขนาดป่ะโอ้เหรอ
มันมีหางยาวบ้างหางสั้นบ้างเนาะหางหมูทำอะไรกินดีอะพ่อหางหมู
หางหมูเนี่ยมันทำหลายๆอย่าง
ทำหลายๆอย่างเหรอ
อูบก็ได้ต้มส้มก็ได้ลูกเจียนไร
อุ๊บ ต้ม อุ๊บต้มส้มโอ้ยแล้วแต่พ่อเลยเมนูไหนดี
ต้มส้ม
ต้มส้มเหรอ
ต้มส้มแล้วก็บอกให้ชดน้ำมันห้วนนะ
อ๋ออยากสดน้ำร้อน
นั่นแหละเปลืองยามหนาว
อ๋อช่วงนี้อากาศเย็นๆเอางั้นต้มส้มแล้วกัน
นั่นแหละนั่นแหละ ต้มส้ม
จะได้มีน้ำซดนะครับ
ต้มส้ม
งั้นก็ได้เมนูแล้วครับผม
หางหมู
หางหมูต้มส้ม
ต้มส้มต้องไปชอบเครื่องก่อนนะเนี่ย
เดี๋ยวเตรียมเครื่องเตรียมวัตถุดิบเดี๋ยวมาเจอกันนะครับเตรียมเครื่องเรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาจัดการหางหมูกันก่อน
ต้องชอบเครื่องก่อน เผาก่อน
เผา
เผาหางหมูก่อนนะครับ
อันนี้ย่างมั้งพ่อย่างสักหน่อยเนาะ
เขาย่างวนนะ
ถ้าเผานี่เอาไปคลุกในถ่านเนาะ
แม่
เผาย่างเผานี่แหละ
นั่นแหละ เอาให้มันเหลือง
<laughs> ให้มันมีกลิ่นหอม
เหลืองจืดหน่อย
แล้วก็พวกขนอะไรที่มันยังเหลือนะครับมันจะไหม้เนาะ
แม่น
ให้มีสีเหลืองสักหน่อยเนาะโอ้ยหมดแล้วเหรอวะ
หมดละ
โอ้
กี่ตัวเนี่ย
พอไหม
อันนี้นักขนาดก่อนเลยเนอะ
5 4 5 6โอ้ย10 ตัว
12 4 5 6 7 8 9 10 11
10โอ้ย11เหรอ11ตัวเหรอโอ้ยกินออกแล้วกินออกแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวเราจะนำไปล้างต่ออยู่เนาะ
ไม่ล่างอ่ะ
อีกรอบนึงโอ้ยหอมมันเลยอ่ะ มันเลย
นี่
โอ้โหดูมันมากเลยเนี่ยโอ
ขอ้ นี่ นี่แหละได้ละ โธ่นี่อันนี้ได้ละ
ย
โอ้เรียบร้อยละล้างก่อนตรงนี้เอาไว้
โอ้ยเนื้อเขาเยอะนะเนี่ย
โอ้นี่ก็หางเลยนะ แบบนี้ทั้งนั้นเนี่ย
โอ้มีเนื้อ
โอ้โหโอ้โธ่นี่
เยอะอยู่เยอะอยู่ ใช่โอ้
คลุกเกลือก่อนนะ
อ๋อล้างอีกรอบเหรอ
ล้างอีกรอบมั้งกะสองรอบ
โอเคอันนี้ล้างเกลือครับผม ดับกลิ่นคาวเลย ระหว่างพ่อล้างเกลือเดี๋ยวผมบอกเครื่องก่อนนะครับ เครื่องเราประมาณนี้นะพ่อเนาะ
ประมาณนี้แหละความ
มีพริกแห้งนะครับเสียบไม้เดี๋ยวเอาไปปิ้งไฟนะอันนี้อะไรมะขามเปียก
แม่น
ข่ารากผักชีมะเขือเทศลูกเล็กนะครับแล้วก็ตะไคร้ผักชีฝรั่งผักชี หอมแดงกระเทียมปรุงรสด้วยเกลือชูรสเนาะ
นั่นแหละ
มีใบมะกรูดด้วยนะครับนี่เครื่องนะนี่หลังจากผัดด้วยเกลือนะครับแล้วก็มาล้างน้ำนี่2 รอบแล้วเนาะ
สองรอบมาเนี่ย
น้ำเริ่มใสถือว่าได้แล้วนะครับ
นี่นะครับ
โอ้โหสะอาดเลยเนี่ยพ่อดูหน่อยนี่
นี่ครับ นี่
โอ้สะอาดสะอ้านครับ
โคตรโถ่หนักมือฮะ เนี่ยเหนื่อยมันนะเนี่ย โทษหักอย่างนี้
รากไอ้รากกล้วย
<laughs> ใหญ่ขนาดนี้ พอนะดูเนาะนี่โอ้โหผักชีเนี่ยสุดยอดนะ
ผักชีครับผักชีอันนี้ปลูกเองนะครับ
นั่นแหละเอา
ว่าแล้วทำไมคุย
<laughs> ถ้าซื้อมาผมคุยเลย
ตามด้วย ตะไคร้ครับผม ต่อไปข่าหยวกโอ้โหนี่กินได้เลยเนี่ย
โอ้
ข่านี่สุดยอดนะครับใส่ต้มยำต้มส้มนะ
สุดยอดนะขายนะ
กลิ่นก็หอมนะนุ่มก็นุ่มไม่เหนียวนะครับมันกรอบเนาะไม่ใช่นุ่มกรอบอะ
นั่นแม่
เคี้ยวได้เลยครับ
หอมข้าวหอมเดียงนะครับผมโอ้ยไปตักไผ่ก่อนนะ
เอาไม่ใส่น้ำเหรอ
ไม่ใช่ไปโค่ก่อนค่ะ
คั่วกันเหรอ
โค่มันเล็กตีให้มันหอมก่อนก็ใส่น้ำ
อ๋อโอเคโอเคยังไม่ใส่น้ำนะครับ
โค่ก่อนนะครับผม
โอ้โหซาวๆซิวๆ
โอ้ย
อันนี้ยังไม่ใส่น้ำเนาะ
ไม่ใช่
คั่วให้หอมก่อนให้แบบกลิ่นตะไคร้กลิ่นหอมมันออกมาก่อนเนาะ
นั่นแหละ นี่ครับ
คั่วก่อนผัดก่อนผัดให้หอมครับ
นี่ถ้าโค้ยนะกลิ่นเริ่มหอมขึ้นมาแล้วนี่
หอมจริงครับ
นี่ หอมแล้วเครื่องหอมแล้ว นี่ครับไล่ที่แล้วครับผมใส่น้ำลงไปแล้วครับเนี่ย โอ้ย
นี่รอบนี้มาต้มครับผม
ดูไปก่อนนะรอใกล้เปื่อยก็ปรุงเครื่องลงไปนะ
อ๋อ โอเคครับรอก่อนครึ่งชั่วโมงผ่านไป
เอา
ปึ๊บโอ้โหน้ำแห้งแล้ว
โอ้ย โอ้ ต่อไปมะขามนะครับไว้มะกรูดนะครับโชมครับชูรสนะครับ
ชูรสแล้วก็เกลือ
เกลือนะครับ โอ้โห
อันนี้อีกสักประมาณสัก10 นาทีไหมพ่อ
ประมาณนั้นแหละ
ให้มะเขือเทศมันสุกหน่อยนะครับเละหน่อย
ปิดฝาไว้นะครับ
ปิดฝาไว้ มาเดี๋ยวก็ได้กินแล้วครับผมอีกประมาณ10 นาทีเดี๋ยวมาเจอกันครับโอ้ยดูควันพวยพุ่งกลิ่นหอมมากเอาเปิดดูเปิดดู
อ้าว กินได้มาเลยอะเอาเลยครับ
เป็นไงเป็นไง ปึ๊บโอ้มะเขือส้มแตกแล้วอู้
ไปแล้วได้ทีเดียวได้ทีเดียวนี่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอ้กลิ่นหอมเลยกลิ่นมาหาผมเนี่ย
โอ้โห นี่นะครับ
ต้นหอมผักชีครับไม่ใช่ <laughs> ผักชีแล้วก็ผักชีฝรั่งนะครับ
แม่น
ใส่ลงไป พริกแห้งไปจี่ไฟไว้แล้วนะครับ หอมๆเลยครับผม นี่
โปโท เฮ้ย
ความเปรี้ยวนี้จะมาจากมะเขือเทศกับไอ้มะขามนะครับผม
แม่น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 
โอ้กลิ่นหอมขึ้นมาเลยใส่ผักชีเข้าไปอ่ะ
โอ้ โห
นี่เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับโอ้
เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม
ย
มาเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันนะครับ
เอาละครับ
หมดถ้วยไหมหมดถ้วยไหม
หมดเพื่อนใหญ่ดูเนอะ
โอ้โห
เอา
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
โอ้โหโอ้ย
เต็มถ้วยเต็มถ้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
เอาลุยหุยหุยหุย
ดูครับคุณผู้ชม
เอาละครับเอาละครับผมนี่ครับ
เอ้ ย ดูหางหมูเน้นๆ
นี่
เป็นจะได้พ่อง
อี้กาเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้กาเหมาะขนาดก็สุดยอดเลยอ่ะ
สุดยอดเหรอ
บอกขนาดเนอะ
เป็นไงเป็นไง
มันกรึบกรึบดีนะมันจะเล่นะแล้วก่อนน้ำเข้มข้นขนาดเราลองเนาะ
ไม่เหนียวนะไม่เหนียวไม่เละเนาะ
ไม่เหนียวหมกจับนั่นแหละโอ้โหหมกขนาดนั้นน้ำเข้มข้นขนาดนั้นอ๋อนี่เดี๋ยวใส่ผักชีพลังและพิษเนี่ยกลิ่นหอมขนาด
น้ำเป็นไง
อ๋อท่อ
ไม่กรุบกรุบอยู่แล้วน่ะกรุบกรุบแต่ไม่เหนียวเนาะ
กรึบดี ไม่เหนียว
น้ำซุปเนี่ยเข้มข้น
โปรดท่อ
หมดแล้ว
เอาละ
อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับ จัดในจัดใน รอกินกันครับ หอมพริกแห้งไหมพ่อ
โอ้โหความพิษแห้ง ความ มะกรูดข่า
ครับ
ทำขนาดไม่ชุดยอดเลยเนี่ยว่าชุดยอดนะ
ยอดนะ
ปวดท่อ เนาะ โอ้ยเอามา
มันก็คล้ายๆหางวัวเหมือนกันนะมันเป็นเนื้อเป็นเส้นคล้ายๆกันเลยอ่ะ
เนี่ย นี่แหละเพราะว่ามีน้ำเอาน้ำท่วมเนี่ยน้ำเนี่ยมันสุดยอดเลยอ่ะ
มันได้ซดใช่ไหม ดูดิเป็นชิ้นใหญ่อย่างนี้เลย
เท่า
โอ้ยหนังกรึบๆเลยนะ
หนังเนี่ยกรึบกรึบกรึบอยู่ขนาดละ
มานี่ไปกินได้เนาะ
มาเลยมาเลย
มาครับไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว มาครับมาขอลองน้ำซุปก่อนแล้วกัน
ลองเลย
เป็นไงต้มส้ม โอ้สุดยอด เฮ้ยต้มมันส้มมันเปรี้ยวจากมะเขือเทศกับมะขามเนาะ
นั่น
ไม่เปรี้ยวมากครับกำลังดีเลย
เปรี้ยวหวานนวดหน่อยนะ
ขอเจาะหางหมู ดูมันจริงเลยอ่ะ กรึบไม่เหนียว
ไม่เหนียวไม่เละ
ชอบอ่ะ
แต่หมักตับบุรีน่ะ
กรึบ กำลังดีเลยความนุ่มกำลังดี แปลกนะไม่ค่อยเห็นใครกินนะ
เนี่ย ต้มหางหมูเนี่ย
หมอครับ ครับ
ปวดท้องหอมพริกนะ
กุ้มใหญ่ ชิ้นใหญ่ ไว้ทำเมนูอื่น เอามา
ได้
สะใจครับ ชอบครับ
ต้องทำอย่างเงี้ยต้องโค้งดีก่อน มันหอม
ครับ
กลิ่นหอมนี้
เผาด้วยเนาะ
เผาเลย เผาก็ล้างสะอาดสะอาดแล้วก็โค้ หางหมูมันไม่กินหมูคำเดียวนี่
ครับ
กินประมาณหมอก10 เกียน15 เกียนจับละเนาะ
ครับ เนี่ยมันหนังมันกรึบๆอ่ะ ไม่มันแบบกินยากหรือเละอะไรนะกรึบๆ มันคล้ายๆข้อหมูนะ อันนั้นยังแบบไม่กรอบขนาดนี้นะหนังมันอ่ะ
เนี่ย ถ้าเป็นแข้งมันนะขามันนะ ตรงนี้ อันเนี้ยเหมาะ
เอาไปต้มดูครับอันนี้
พอเท่า
แต่สูตรต้มอ่ะแล้วแต่เลยเนาะ
เดี๋ยวเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนสิ
ต้มส้มต้มยำแล้วแต่เลยครับ
นี่นะครับโอ้โหเท่า
พ่อพริกอะสุดยอด เสียงอ่ะเสียงมันจะ แบบนี้อ่ะ ว่าประมาณนี้กำลังดีถ้านุ่มเละเลยไม่อร่อย
เหมาะ
แต่สักวันมาอุบที่พ่อปออุบอ่ะ
อุบอะไร
หางหมูทำอะไรกินบ้างครับ คอมเมนต์บอกหน่อยครับ ที่แน่ๆอย่าให้เปื่อยมากนะ ให้เปื่อยนั่นแหละแต่อย่าให้มันเละเนาะ
เนี่ย
ไม่รู้เราต้มนานๆเละไหม
แต่มันด้วยเวลามันด้วยกับพี่นู่นกันนี่กัน หมกนี่หมกจับน่ะ
ตอนเด็กได้กินไหมเพราะหนังหมูหางหมูอย่างเงี้ย
โอ้ไม่กิน
อันนี้10ตัว
ชิปตัวแหละ อันนั้นเป็นค่าตัวเดียวเพราะโทษเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์พวกไหนว่าได้กินหางมันกินกัน
อันนี้หมู10ตัวครับ อร่อยเกินคาดนะ
เหมาะเหมาะ
โอ้ย
นี่แหละ
มันเป็นหนังที่ไม่เลี่ยนนะมันกรึบๆอ่ะ
มันมีหน่วยมีหนังกับเนื้อ
โอ้ใช่ใช่
อันนี้นะ
ครับ
มันแบบนี้ หางหมูเนี่ย
มีเนื้อกับหนัง มันน้อยครับ
ถ้ากินได้ยากเหมือนนี้นะ ยากนะอุบก็อร่อยนะเดี๋ยวมันเหมือนมีน้ำ
โอ้
อยากหน่อยอันเนี้ยในช่วยยอดเลยเนี่ย
ครับ โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ปิดท้ายเนาะ
ปิดท้ายนะครับ
ก็กินจนหมดก็ได้นะเดี๋ยวผมนั่งรอ
โอ้พวกเรากำลังตึกเราอิ่มเหมือนกันละ
นี่เลยอีกนิดเดียว
โอ้ หลายปอด <laughs> หลายปอดเลยครับปิดท้ายครับผม
ปิดท้าย อิ่มครับ โอ้สะใจครับ มึงกินต่อก็ได้กลมแน่นไปเป็นเนื้อ
เนี่ย
เป็นเนื้อเป็นหมู
ปอดท่อ เตรียมที่วันนี้เตรียมที่
โอ้สะใจมากครับผมวันนี้ เต็มที่ก็ประมาณนี้นะพ่อเนาะ
ครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับต้มหางหมูนะครับชูดยอดเลยอะ โอ้โห
สักชิ้น
เอาหน่อยเอาหน่อย
อ๋อ